นี่นะคะที่ร้าน The Queen of Ice Cream นะคะ ใครมาที่จอมเทียนนะคะ ต้องมาแวะที่ร้านนี้นะคะ บรรยากาศในร้านนั้นเหมือนกับร้านสไตล์เจ้าหญิงเลยค่ะ นี่น่ารักมากเลย แล้วก็ด้านในนะคะ เดี๋ยวพาดูไอศครีมนะ นี่คนก็มาเพียบเลยค่ะ พาดูไอศครีมด้านในนะคะ ไอศครีมมีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เป็นบลูเบอรี่ เป็น peanut นะคะราสเบอรี่ ไอศครีมมีมากมายหลากหลายรสชาติเลยนะคะ แล้วก็เป็นมอคค่าอัลมอนด์นะคะใช่ไหมคะ ใครชอบไอศครีมรสไหนเลือกได้เลยนะคะ ก็ใครที่มาทางจอมเทียนนะคะ The Queen of Ice Cream นะคะ สายหวานนะคะ สายหวานสายไอศครีมนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะ น่ากินทุกเมนูเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ไอศครีมอย่างเดียวนะคะ ก็ยังจะมีแซนด์วิชนะคะ มีแซนด์วิชขนมปังหลากหลายรสชาติเลยนะคะ มีให้เลือกนะคะ นี่ค่ะ ไอศครีมต่างๆนะคะ นี่ก็มีหลากหลายราคานะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ คาราเมล bucket นะคะ นี่ค่ะ ก็แวะมาได้เลยนะคะ ที่ร้าน The Queen of Ice Cream นะคะ